ทหารน้อย10นายออกไปกินอาหาร 1สำลักเหลือกลานเหลือทหาร9นาย ทหารน้อย9นายนั่งจนดึกดื่น 1หลับไม่ยอมตื่นเหลือทหาร8นาย ทหารน้อย8นายเดินทางในแดวอน 1ไม่ขอจากจรเหลือทหาร7นาย ทหารน้อย7นายช่วยกันผ่าฟืน 1โดนฟันไม่ฟื้นเหลือทหาร6นาย ทหารน้อย6นายแหย่ผึ้งในรังลวง 1โดนผึ้งต่อยร่วงเหลือทหาร5นาย ทหารน้อย5นายศึกษานิติศาสตร์ 1ออกว่าคดีราษฎร์เหลือทหาร4นาย ทหารน้อย4นายออกท่องทะเลกว้าง 1ถูกปลากลืนกินทั้งร่างเหลือทหาร3นาย ทหารน้อย3นายเดินเล่นในสวนสัตว์ 1โดนหมีใหญ่ฟัดเหลือทหาร2นาย ทหารน้อย2นายนั่งเล่นกลางแดดแจ้ง 1โดนเผาเหี่ยวแห้งเหลือทหาร1นาย ทหารน้อย1นายอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเขาแขวนคอตายจนไม่เหลือใครเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา review หนังสือนิยายสืบสวนสอบสวนเล่มหนึ่งเรื่องจนศพสุดท้าย ผลงานสุดเข้มข้นชวนระแวงของคุณป้า Akatha Christie แปลโดยคุณขีดขิน จินดาอนันต์ สำนักพิมพ์เวิร์ด ในเครืออมรินทร์ ตีพิมพ์ครั้งแรกโดยแพรวสำนักพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2558 หนังสือมี 250 หน้า แบ่งออกเป็น 16 บท กับบทส่งท้ายอีก 1 บทรวมเป็น 17 บท ราคาหน้าปกอยู่ที่ 285 บาท แถมที่คั่นหนังสือลายเดียวกับหน้าปกมาด้วยครับ เนื้อเรื่องเปิดมาด้วยคน 8 คนกับสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ถูกชักจูงโดยใครบางคนให้มาที่เกาะแห่งหนึ่งเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อกลุ่มคนทั้ง 8 คนได้มาถึงเกาะทหารแห่งนี้ มีบ้านหลังใหญ่อยู่หลังเดียวบนเกาะ ในบ้านมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นพ่อบ้านและแม่บ้านคอยต้อนรับเป็นอย่างดี แต่พวกเขากลับไม่พบบุคคลที่ชักชวนเขามาที่เกาะแห่งนี้ แม้แต่พ่อบ้านและแม่บ้านก็ไม่เคยเจอเจ้าของบ้านมาก่อน หลังจากมื้อค่ำนั้นเองก็เริ่มมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น พ่อบ้านได้เปิดแผ่นเสียงที่เตรียมไว้ตามคำสั่งของเจ้าของบ้าน ข้อความในแผ่นเสียงแผ่นนั้นได้ระบุความผิดของผู้ที่มาเยือนในบ้านทั้ง10คน และหลังจากนั้นเองก็เริ่มมีการตายเกิดขึ้นทีละศพทีละศพ ที่น่าแปลกก็คือทุกครั้งที่มีการตายตุ๊กตาเคลือบรูปทหาร ที่เดิมมี10ตัวกลับหายไปทีละตัวทีละตัวตามจำนวนของคนที่ตายไป และรูปแบบการตายก็ไปตรงกับกลอนกล่อมเด็กที่ติดไว้ทุกๆห้องนอนในบ้าน และคนทั้งหมดที่เหลือก็เริ่มช่วยกันสืบหาความจริง ความรู้สึกหลังอ่านนะครับ หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องได้ดีครับ ตามสไตล์ของคุณป้าอากาธาเขาเลยครับ บรรยากาศตอนท้ายเรื่องมันจะชวนให้อึดอัดพอสมควรเลยครับ เพราะว่า พอตัวละครนะครับ มันตายเหลือน้อยลงเรื่อยๆ มันทำให้เรารู้สึกระแวงไปหมดว่า เอ๊ะ ใครกันนะเป็นฆาตกรอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ว่าเราสงสัยใครไป พอตัวละครที่เราสงสัย ตายปั๊บเราก็ต้องเปลี่ยนไปสงสัยคนอื่น ทำให้เราคิดออกไปนอกทะเลเลยครับ ว่าหรือคนร้ายมันไม่ได้อยู่บนเกาะนี้ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าครับพอมาเฉลยทีหลังแล้วมันก็หักมุมเลยนะครับ ตัวผมได้อ่านงานของคุณป้าอากาธาแค่2เรื่องนะครับ ก็คือมีเรื่องนี้จนศพสุดท้ายครับ กับคดีฆาตกรรมบนรถด่วน ซึ่ง2เรื่องนี้ผมชอบเรื่องนี้มากกว่า เพราะว่า ฆาตกรรมบนรถด่วนนะครับ มัน ไม่ได้ทำให้บรรยากาศมันรู้สึกอึดอัดบีบแคบลงเหมือนการบีบวงลงของฆาตกรอ่ะ มันบีบวงลงเรื่อยๆเพราะว่ามีคนตายเรื่อยๆ บนรถไฟมันมีคนตายแค่คนเดียว แต่ว่านี่มันตาย กันเกลื่อน นะครับผม มันเลยทำให้รู้สึกว่า เรื่องนี้อึดอัดกว่า ครับ แต่ว่า มันสนุกทั้งสองเรื่องนะครับผม มันอาจจะแบบคนละฟีลกันหน่อยครับ เรื่องนึงบนรถไฟ ส่วนอีกเรื่องนึงมันบนเกาะครับ บนรถไฟมีคนตายแค่คนเดียว แต่บนเกาะมันตายยกเกาะเลยครับผม ถ้าใครชอบแนวสืบสวนสอบสวนครับ เล่มนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม ต้องอ่าน ต้องเก็บ ต้องมีครับผม เล่มนี้มันจะได้ความคลาสสิกแล้วก็การหักมุมครับ สมราคาราชินีแห่งนวนิยายอาชญากรรมครับผม